นาฏกรรมใหญ่ 2 ครั้งนะคะ นั่นก็คือเหตุการณ์แรกที่ Mountain Bee Pub จังหวัดชลบุรีตอนนี้ผ่านมาครบปีแล้วนะคะ รวมถึงเหตุการณ์โกดังพลุระเบิดในตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกนราธิวาสก็ถูกมองจากทางประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะว่าดูแล้วเหมือนว่าเส้นทางคดีอาจจะมีบางอย่างที่คล้ายๆกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเยียวยาผู้เสียหาย การรับผิดชอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นมีหรือไม่ค่ะ
แล้วก็พี่ก็พูดแบบความรู้สึกเราเลย
ชาวเวียดนามคนนี้ค่ะนางสาวดิงกิมลีอายุ 25 ปี เธอเป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บสาหัสจากถูกไฟไหม้ทั้งตัวในโศกนาฏกรรมไฟไหม้ Mountain Bee Pub อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีที่ผ่านมาครบ 1 ปีเต็มแล้วนะคะ การรักษาตัวที่ผ่านมานานปีหนึ่งเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายไปประมาณ 4 ล้านบาท แล้วก็ต้องเซ็นรับสภาพหนี้ผ่อนชำระกับโรงพยาบาล เพราะว่าไม่มีสิทธิประกันสังคม เธอเป็นชาวต่างชาตินะคะ แล้วเธอกับผู้เสียหายคนอื่นๆ ทั้งคนเจ็บครอบครัวผู้เสียชีวิต ก็เรียกว่าการเยียวยาที่ได้รับเนี่ยไม่ได้เพิ่มเติมเลยจากของเจ้าของผับค่ะ ขณะที่ผู้เสียหายจากโกดังพลุระเบิดในตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะ ครอบครัวผู้เสียชีวิต บ้านเรือนคนที่เสียหายเกือบ 100% การเยียวยาช่วยเหลือน่ะจะทำได้แค่ไหน ตอนนี้มีแค่หน่วยทหารที่เข้าไปซ่อมแซมบ้านพักให้เท่านั้นนะคะ
มามองในมุมของนักกฎหมายครับนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเปรียบเทียบแนวทางการสู้คดีของสองเหตุการณ์นี้นะครับมองว่ามีลักษณะของเหตุการณ์บางอย่างที่เป็นจุดร่วมเหมือนกัน พื้นที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในความดูแลของส่วนราชการครับแต่อาจจะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาในช่วงแรกส่วนเจ้าหน้าที่ที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำผิดหรือที่ถูกมองว่ามีการเรียกรับสวยก็อาจจะได้รับโทษเพียงให้ออกจากราชการไว้ก่อนเมื่อเรื่องเงียบก็ให้กลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมครับ
เหตุการณ์ตรงนี้มันจะเหมือนกับโกดัง พลุระเบิดที่ภาคใต้ทุกประการเลย มีหน่วยงานราชการมาลงหน้างานเยียวยารับผิดชอบให้ผ่านไป1 เดือนเงียบ เงียบเสร็จปุ๊บพอเอกชนกับเอกชนเจ้าของโกดังเขาไม่จ่ายไม่เยียวยาก็ทำอะไรต่อไม่ได้ แล้วส่วนของราชการเองอันหนึ่งที่ทนายอยากฝากไว้เลย การย้ายราชการช่วง Mountain B ไม่ใหม่ๆจำได้ไหมครับการย้ายข้าราชการช่วงโกดังพลุระเบิดที่ภาคใต้ใหม่ๆจำไว้นะครับ เหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์จะจบเหมือนกันคือย้ายไปแล้วกระแสรถก็ย้ายไปที่อื่นต่อไปทำงานให้กับประชาชนที่อื่นต่อ นอกจากนั้น ไม่มีการฟันโทษทางวินัยไม่มีการฟันโทษทางอาญาที่เป็นวินัยร้ายแรงแต่อย่างใดเลย
คือทางตัวนายรณรงค์เนี่ยนะคะในฐานะที่เป็นประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมบอกว่า เหตุการณ์ไฟไหม้เมาน์เทนบีได้ยื่นฟ้องหน่วยงานราชการ 10 หน่วยงานให้ชดใช้ให้กับผู้เสียหาย 139 ล้านบาทผ่านมาปีหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาเลยนะคะผู้เสียหายบางคนเป็นหนี้ค่ารักษาพยาบาลหลายแสนบาทแล้วก็ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยจะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแสดงความรับผิดชอบค่ะ